เอาล่ะคุณผู้ชมครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วครับและนี่คือรายการ Police Talk ครับทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับวันนี้เจอกับผมฟาลุกฟลวันนะฮะและก็แน่นอนครับแขกรับเชิญของเรานะฮะซึ่งจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันแต่บอกคุณผู้ชมก่อนครับวันนี้ Police Talk นะครับเรามีการติดตามรับชมนะครับแบบ live streaming พร้อมกันแล้วนะครับนอกเหนือจากเข้ามาในช่องทางของทีวีนะครับ Police ที วี กล่องรับสัญญาณดาวเทียมต่างๆคุณสามารถเข้ามาในเว็บไซต์ได้ด้วยนะครับนั่นก็คือ police ที วี ดอท ที วี นะครับตอนนี้แน่นอนใครกำลังคิดนะฮะฟังเป็นแบบพอดแคสต์นะครับวันนี้รายการของเราเหมาะมากๆเลยใครที่อยากจะฟังเลยว่าดูรายการนะฮะแบบที่ไม่ต้องดูเป็นภาพก็ได้ฟังเสียงอย่างเดียวนะฮะอยากรู้เรื่องราวอะไรที่เกี่ยวกับแวดวงสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือจะคุยเรื่องราวอะไรคุณผู้ชมครับปิดหน้าจอโฮมเพจได้เลยแล้วก็สามารถฟังเป็นเสียงอย่างเดียวต่อบลูทูธในรถก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมครับแฟนเพจของเราเช่นเคยนะครับฝากติดตามก่อนก่อนที่จะเข้าเรื่องครับนั่นก็คือสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติของแท้มี Blue Stick นะครับมี live streaming ช่องทางตรงนี้ด้วยเป็นประจำนะฮะตลอดทั้งสัปดาห์ใครที่อยากจะติดตามเรื่องราวนะครับในแวดวงสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมบอกเลยว่าให้กดสั่นกระดิ่งไว้ไม่งั้นคุณจะพลาดนะฮะไม่ได้ติดตามรายการเรียลลิตี้ของเราจริงๆนะครับกับรายการ Variety Talk ซึ่งคุณผู้ชมครับวันนี้บรรยากาศอ่ะกลับมาบอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะอยู่ตรงนี้เลยครับกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนแต่ผมไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ชายแดนแต่อย่างใดคุณผู้ชมครับผมอยู่ในพื้นที่ใจกลางกรุงเทพมหานครนั่นแหละอุ้ยหลายคนอาจจะแบบเอ๊ะตำรวจตระเวนชายแดนมันต้องไปอยู่ชายแดนสิจะมาอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครมันดูแปลกๆหรือเปล่าหรือมันมีด้วยหรอผมเองก็เพิ่งทราบเหมือนกันคุณผู้ชมครับว่ามีกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะฮะอยู่ใจกลางพื้นที่กรุงเทพมหานครเหมือนกันแต่วันนี้ครับมาทำความรู้จักแล้วก็แน่นอนนะฮะตำรวจตระเวนชายแดนทำหน้าที่อะไรแล้วก็รวมไปถึงตำรวจตระเวนชายแดนที่อยู่ในกรุงเทพกับต่างจังหวัดเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกันไหมคุณผู้ชมครับถามผู้รู้ของเราดีกว่าฮะวันนี้แขกรับเชิญของผมนะครับร้อยตำรวจโทธนากรแก้วทองนะฮะหรือว่าผู้หมวดแตงไทยนั่นเองครับผู้หมวดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
อย่างที่บอกกว้างๆก่อนเลยฮะแตงไทยครับตำรวจตระเวนชายแดนคืออะไรครับ
ต้องบอกก่อนครับว่าตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นตำรวจเหมือนกันนะครับผมอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหมือนกันนะครับเพียงแค่ว่าตำรวจตระเวนชายแดนนะครับจะมีหน้าที่และมีเขตรับผิดชอบนะครับอยู่บริเวณแนวชายแดนทั้งประเทศเลยนะครับผมก็คืออ่ะถ้าพูดง่ายๆก็คือหนึ่งด้ามหนึ่งขวานอันเนี่ยครับผมก็คือ
ครับ อืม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  ครับ อ่ะ อืม ครับ
เราก็อยู่
หวานประเทศไทยอ่า
ครบอ่าใช่เราอยู่ครบเลยเราอยู่หน้าที่ตรงนั้นเลยใช่ครับผมทีนี้เนี่ยเท้าความนิดนึงครับย้อนกลับไปสมัยก่อนก็คือเราจะติดสนธิสัญญาระหว่างฝรั่งเศสก็คือสนธิสัญญากรุงเจนีวาครับผมที่ซึ่งบอกว่าห้ามมีกองกำลังของทหารไปตั้งอยู่บริเวณชายแดน
อืม ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ อื
ยี่สิบห้ากิโลเมตรครับผม
ม อันนี้คือเป็นส่วนที่สัญญาของสมัยก่อน
ของสมัยก่อนซึ่งปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ด้วยครับผม
อือฮึอือฮึ
เราก็เลยจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยทำไมมี คนใส่ชุดสีเขียวอยู่ตามแนวชายแดนเอ้ยเขาเป็นทหารหรือเปล่าจริงๆเขาเป็นตชดครับผม
อืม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  ครับ จริงๆถ้าเกิดพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยชุดสีเขียวจริงๆเชื่อไหมครับพอตอนเด็กๆเนี่ยเราเองมีความเข้าใจผิดเหมือนกันผมเองเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดก็จะเห็นแบบเนี่ยชุดเขียวๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเขาเป็นทหารหรือเปล่าแต่ก็ดูเหมือนไม่ใช่ทหารนะอะไรประมาณนี้
อ่าครับ เออเขาเป็นทหารไหม ใช่บางคนก็บอกเป็นน้องรอดอหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเราเป็นตำรวจนะครับอ่า
อ้าว ไม่ใช่รอดอ แต่คือชุดเขียวเหมือนกัน
ชุดเขียวเหมือนกันครับผม
อ่ะทีนี้ยังไงต่อฮะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือด้วยความที่เราต้องใช้ชุดเขียวต้องบอกก่อนว่าด้วยภูมิประเทศของประเทศไทยเนี่ยตามแนวชายแดนของเราเนี่ยเป็นป่า
อืม ครับ
ชุดหรือสีที่เราจะสามารถใช้พรางได้ก็จะเป็นสีเขียวเนี่ยแหละคือดีที่สุดแล้วจะมีสีพรางอีกสีหนึ่งที่จะ
อืม สีเขียวอืม
แปลกจากชาวบ้านนิดนึงแต่ก็ยังเป็นตชดอยู่ก็คือจะเป็นสีลายพรางของอ่ากองบังคับการสนับสนุนทางอากาศครับผมจะเป็นลายพรางไทเกอร์
อืม อืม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 
นะครับผมอ่าจะเป็นประมาณนี้ครับ
นั่นแหละประมาณนั้นพอหลังจากที่มีสนธิสัญญาคุณผู้ชมถ้าเกิดย้อนกลับไปโอ้โหถ้าคุยกันคุยอาจจะยาวนะสนธิสัญญาเพราะว่ามันก็จะเป็นเรื่องของความมั่นคงระหว่างประเทศด้วยที่มีทหารเข้าไปเอาจริงๆถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยมันก็คือทางการทหารที่เข้าไปยึดครอง
ยาวแน่นอนใช่ ประเทศใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่
ที่ดินต่างๆนู่นนี่แหละก็เลยกลายเป็นว่ามีตชดเข้ามาทำหน้าที่ตรงนั้นแล้วกลายเป็นว่าตชดที่อยู่ตรงบริเวณชายแดนอย่างเงี้ยหน้าที่หลักๆเขาต้องทำอะไรบ้างอะฮะ
ใช่ครับผม จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าตชดเนี่ยเราก็ทำหน้าที่เป็นคือต้องพูดเลยว่าเราคือตำรวจ
ครับ อืม
เราก็มีหน้าที่ในการรับผิดชอบประมวลกฎหมายอาญาประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาก็คือเราเป็นตำรวจที่สามารถไปจับกุมได้นะอ่าแต่เพียงแค่ว่าตชดเนี่ย
อ่าอย่างที่บอก ครับ อืม อืม ได้ ครับ
เราจะมีเหมือนเป็นมอตโต้ของเราสามอย่าง
อืม
เป็นพันธกิจหลักของเราเราสามารถทำการรบได้อย่างทหารทำการจับกุมได้อย่างตำรวจและสามารถพัฒนาได้อย่างข้าราชการพลเรือนครับผมอ่า
ครับ อื ม ครับ อืมนี่คือสามหลักการที่ตชด
อ่าเหมือนเป็นพันธกิจของเขาใช
ยึดใช้นะฮะแล้วก็แน่นอนบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย
่ ใช่ครับผม
เอาจริงๆผมเองเนี่ยอาจจะบอกว่าตชดสามารถบังคับใช้กฎหมายได้ไหมไปจับคนแบบว่าอ่าไม่สวมหมวกนิรภัยอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ อันนี้อาจจะเป็นตัวพรบจราจรทางบกไปก็อาจจะต้องเป็นเจ้าพนักงานจราจรใช่ครับผมที่อยู่ตามพรบครับ
เออ อ่า ซึ่งจริงๆเราเองก็สามารถบังคับใช้กฎหมายได้แต่อาจจะเป็นการบอกว่าจับยาเสพติดอะไรอย่างนี้ไปใช่ไหมฮะ
ใช่คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นภาพที่เราจะคุ้นเคยว่าอุ้ยตชดจะต้องจับยาเสพติดหรืออาจจะต้องเป็นเคสที่แบบมันอุ้ยมันหนักมากเลยใช่
อืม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  อะไรประมาณนั้นอืม
ใช่ครับผมแต่ก็คือถ้าให้เราเข้าใจง่ายๆก็เราต้องเข้าใจก่อนว่าลักษณะภูมิประเทศเนี่ยมันเป็นป่าเป็นแนวชายแดนอ่ะอย่างภาคเหนือเป็นภูเขาอย่างเงี้ย
ครับ อ่าอ่าอ่า อืม
เราก็อาจจะเข้าถึงได้ยากนิดนึงก็เลยจะต้องมีตชดซึ่งเขามีการฝึกหรือมีทักษะที่แบบอ่ะเยอะกว่าตำรวจธรรมดาทั่วไปนิดนึงครับ
ครับ อืม อืมอยู่แล้วก็คือมียุทธวิธีที่คล้ายๆกับแบบเหมือนเป็นนักปฏิบัติการพิเศษแต่ว่าไปอยู่ตามแนวชายแดนซึ่งโบราณแนวชายแดนคุณผู้ชมนึกภาพคนขนยาเสพติดก็จะผ่านช่องทางธรรมชาติ
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่
เราก็จะต้องแบบในแหละตชดที่เจอก่อน
อาจจะไปพรางตัวอาจจะไปซุ่มอยู่ตรงนั้นอ่าซึ่งตำรวจทั่วไปก็อาจจะแบบเอ๊ะอะไรประมาณนี้ใช่ครับผม
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะแล้วในการทำงานร่วมกันเนี่ยระหว่างทหารกับตชดผมเชื่อแหละว่ามีคนข้องใจเหมือนผมเหมือนกันที่แบบว่าทหารกับตชดเนี่ยมันอยู่ชายแดนเนี่ยเขาทำงานเหมือนกันไหม
อ่าเราทำงานต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยต้องอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือทหารเนี่ยเขามีหน้าที่ในการ
ครับ
ทำการรบ
อืม
ส่วนตำรวจเนี่ยเราจะมีหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายอย่างที่ผมบอกไปก็คือเรามีการบังคับใช้กฎหมายเราสามารถจับได้ตามประมวลกฎหมายอาญา
กฎหมายอืม อืมอืมอืม
เรามีวิธีการในการทำงานก็คือเราต้องดูเลยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยให้เราสามารถทำยังไงยังไงยังไงได้บ้างหรือพรบตัวอื่นๆที่มีโทษทางอาญาเราก็สามารถบังคับใช้ได้หมดเลยใช่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ความต่างของทหารกับตำรวจใช่ครับ
ครับ อืม ครับ อืมนั่นแหละก็จะมีความต่างของทหารไปแต่ว่าการฝึกฝนยุทธวิธีต่างๆ หรือว่าการเข้าไปจับกุมคนร้าย
อาจจะใกล้เคียงกันใช่ครับผมใช่ครับ
ประมาณนั้นคุณผู้ชมครับทีนี้เวลาเห็นแล้วก็ลองดูดีๆนะบางคนบอกเอาพี่ทหารสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมเป็นตชดครับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า <laughs> ใช่ครับผม ครับผมเป็นตำรวจนะครับอ่า
อ่าอะไรซึ่งตอนนี้ชุดมีความแตกต่างกันแล้วไหมครับ
ก็จริงๆก็มันมีความแตกต่างที่เห็นชัดเจนอยู่แล้วอย่างพี่ๆทหารบกหรือพี่ๆทหารเรือเนี่ยที่ซึ่งเป็นส่วนของนาวิกโยธินเนี่ยเขาก็จะมีเป็นลายพรางเลย
อืม ครับ อืม เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้คุณผู้ชมเห็นอยู่
แต่ของอ่า ใช่ครับผมแต่ทีนี้ของตชดเราอ่ะจะเป็นสีเขียวปืดมาเลยทั้งตัว
<laughs> ครับ อืม
ใช่ครับผมก็จะเป็นสีเขียวโดดๆเลยไม่มีลายพรางใช่ไม่มีอะไรเลยใช่ครับผม
ไม่ได้มีลายพราง อืม ซึ่งเราขึ้นภาพให้คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะฮะความแตกต่าง
ใช่ครับผมเดี๋ยวมีอินโฟกราฟิกขึ้นมานะครับอ่า
ขึ้นมาแล้วก็หลายคนบอกว่าไปเราไปเจอตามแนวชายแดนต่างๆบางคนบอกเอ้ยก็สวัสดีดีๆแล้วกันนะฮะทักทายพี่เขา เพราะจริงๆเราเองก็ภูมิใจในความเป็นตชดอยู่แล้วแหละที่เข้าไปอยู่ตามแนวชายแดนต่างๆ
<laughs> ใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
แต่ทีนี้ปุ๊บตชดผมเองก็เพิ่งทราบเหมือนกัน เพราะว่าหลังจากที่น้องๆทีมงานบอกว่าพี่ฟารุกคะวันนี้เรามาถ่ายทำรายการเนี่ยมาที่กรุงเทพมหานครตอนแรกผมถามน้องเลยว่าตชดต้องไปต่างจังหวัดใช่ไหมถึงจะไปถ่ายราย่การเอ้าอยู่กรุงเทพ
ใช อ่า อยู่กรุงเทพ
แล้วทีนี้การทำงานของเจ้าหน้าที่ตชดกับต่างจังหวัดเนี่ยมันเหมือนกันไหมครับจริงๆแล้ว
ในส่วนที่เราอยู่ตรงนี้ครับที่เราเรียกกันว่ากองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนถ้าให้ผมพูดเพื่อให้ประชาชนทุกคนเข้าใจง่ายๆก็คือเหมือนตรงนี้เป็นศูนย์ใหญ่
ครับ อืม ครับ อ
อ่าเป็นศูนย์ใหญ่ที่อาจจะเป็นการกระจายสินค้ากระจายการกระจายบริการเข้าไปในส่วนต่างๆอารมณ์ประมาณนี้
ืม อ่าอ่าอ่านึกออก ครับ
ซึ่งเวลามีเกิดอะไรเกิดขึ้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างทุกหน่วยเนี่ยจะต้องส่ง feedback กลับมาที่ตัวใหญ่เพื่อที่จะทำให้ตัวใหญ่เนี่ยสามารถ
อืม อืม
control หรือดูแลคนที่อยู่เล็กๆตรงตามแนวชายแดนได้
ครับ
ใช่ครับผมก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือกองบัญชาการเนี่ยเราจะมีหน้าที่ในการควบคุมการปฏิบัติหรือบอกแนวทางในการทำงานให้กับตำรวจตระเวนชายแดนที่อยู่ตามแนวชายแดนได้ทั่วประเทศใช่ครับผมจะเป็นในลักษณะนี้
อืม อื ม แล้วอย่างนั้นอย่างแตงไทยเองเนี่ยที่อยู่ตรงกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนที่ภาคส่วนกลางตรงนี้ การฝึกยุทธวิธีต่างๆ คือทำเหมือนกันไหมครับ
ทำเหมือนกันครับผมเรามีความจำเป็นที่จะต้องรู้เหมือนกันทุกอย่างครับเพราะว่าอ่ะถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าสมมติว่าส่วนกลางไม่เข้าใจในลักษณะยุทธวิธีการทำงาน
ครับ อืม
ก็อาจจะทำให้เราไม่เข้าใจว่าคนที่เขาอยู่ตามแนวชายแดนเนี่ยเขากำลังปฏิบัติอะไรอยู่หรือเขากำลังพบเจอหรือเผชิญอะไรอยู่
ครับ อื
ใช่ครับผมเราอาจจะหยิบจับช่วยเหลืออะไรพวกเขาได้ไม่เต็มที่
ม ครับ แสดงว่าในตลอดระยะเวลาการฝึกก่อนจะเป็นตชดนี้ทุกคนก็จะต้องมีการเรียนรู้อาจจะต้องมีการเดินป่าอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
เดินป่ายิงปืนใช่ครับผมมีกันมีกันหมดเลยเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันเลย ระยะเวลาตอนนั้นที่เข้ามาเป็นตชดนี่คือนานไหมฮะเรื่องเรื่องของการฝึกยากไหมครับ
เรื่องของการฝึกถามว่ายากไหมผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าตำรวจเราทุกคนเนี่ยจะมีการฝึกที่เป็น
อืม
type เดียวกันหมดเลย
ครับ
โดยเฉพาะในส่วนของนักเรียนนายตำรวจเนี่ยสี่ปีที่เราจะเรียนมาเนี่ยเราจะมีการเรียนตปสเหมือนกันตอนปีหนึ่งเราจะมีการเรียนส่งทางอากาศหรือการโดดร่มเนี่ยเหมือนกันห้าจัมป์
อ่าอ่าอ่า ครับ อืม ครับ อ
ในตอนปีสอืงส่วนของนักเรียนในสิบตำรวจเนี่ยที่ซึ่งตรงนี้จะเป็นไฮไลท์เลยเพราะว่านักเรียนในสิบตำรวจเนี่ยเราจะมีแบ่ง
ม ครับ
เราเราไม่ได้แบ่งหรอกแต่เหมือนกับว่าเราจะเข้าใจกันง่ายๆสองส่วนก็คือ
ครับ
ส่วนที่เป็นนักเรียนในสิบที่น้องๆเขาจะต้องลงตามโรงพัก
อืม
กับนักเรียนในสิบที่น้องๆเขาจะต้องมาลงตามแนวชายแดนมาเป็นตชด
ครับ
อ่าใช่ครับผมซึ่งสองหน่วยเนี้ย
อื ม
ความฝึกความอะไรเนี่ยก็จะมีความหนักกันน้องๆก็อาจจะมาเบเบมาขิงๆกันอุ้ยเราจบมาจากกฟเราไปลงตชดเนี่ยตอนเที่ยงเราวิ่งรอบโรงเรียนนะ
อาจ ครับ อ่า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  <laughs> มี
ส่วนน้องๆในสิบโรงเรียนทั่ว
อ๋อขิงขิงการฝึก
มาขิงกันใช่เฮ้ยเรา
อ๋อขิงการฝึกว่าฉันฝึกหนักกว่าอืม
ถอดเสื้อ พี ที เราโอ้กลางแดดหนักๆอย่างนั้นแต่น้องๆตอนน้องๆที่แบบอาจจะอยู่ตามโรงเรียนในสิบทั่วไปก็อาจจะแบบ
อ่าอ่าอ่า ครับ โอ้พี่เขา
อ๋อ
ฝึกหนักจังเลย <laughs> อารมณ์ประมาณนี้รู้เปล่ากระเป๋าเป้พี่เนี่ยหนักกว่าร้อยโลเลยนะ
สุดยอดเลยครับเอาเลยครับอ่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ครับ ใช่ครับ โอ้โหพี่มีทรายนะโอ้โหหนักมากเลยพี่เนี่ยก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นครับแต่อันนี้ก็คือขำๆเนาะอ่าเราไม่ได้จริงจังอะไรนะ
อ๋อ ประมาณนั้น ครับ <laughs> ซึ่งซึ่งจริงๆวิธีการฝึกคุณผู้ชมมันก็จะเหมือนกันอย่างที่แตงไทยบอกนะฮะเบื้องต้นอย่างฝึกตปสเองซึ่งคุณผู้ชมอาจจะบอกเอ๊ะตปสคืออะไรเราเคยสัมภาษณ์น้องออมไปแล้วคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูในเทป
ครับ
Police Talk ได้นะฮะสำหรับตปสอ่ะเข้าเรื่องต่อตชดเนี่ยก็จะคือจะมีการฝึกยุทธวิธีมีการฝึกนั่นแหละอย่างที่บอกแต่ว่ามันต่างกันตรงที่ว่าอ่ะบางคนเนี่ยต้องเข้าไปต่างจังหวัดก็จะอาจจะเข้มข้นมากกว่า
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่
อะไรประมาณนั้นแล้วอย่างนี้พันธกิจของตชดที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยหรือในกรุงเทพเนี่ยมีเหมือนกันไหมครับในเรื่องของการทำงาน
เรามีเหมือนกันครับผมแต่เพียงแค่ว่าลักษณะในหน้าการหน้างานการทำงานเนี่ยมันอาจจะแตกมันแตกต่างแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ อืม
โอเคถ้าเกิดเราพูดง่ายๆขำๆเลยก็คือเฮ้ย
ครับ
พี่พี่ตชดที่เขาอยู่ตรงกองบัญชาการเนี่ยหรืออยู่กองบังคับการเนี่ยเขาจะทำหน้าที่แบบอยู่ออฟฟิศ
อ่า อืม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 
ทำหน้างานโต๊ะคอมแต่พี่ๆที่เขาไปอยู่ตามหน้าแนวชายแดนเนี่ยอาจจะต้องจับปืนถือปืนเดินลาดตระเวนกันเลยอ่ะก็ว่ากันไปมันจะเป็นในลักษณะนี้เหมือนกันครับแต่เพียง
ครับ อืมอืม อืม
เพียงเพื่อประโยชน์เดียวเลยที่เราอยากจะทำก็คือเราอยากจะคืนผลประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับประชาชนครับเพราะประชาชนคือที่หนึ่งของพวกเราครับ
อืม ครับทีนี้ผมย้อนกลับไปคุณผู้ชมเมื่อกี้ที่แตงไทยบอกนะฮะขวานไทยเนี่ยเอาจริงๆมันก็กว้างเหมือนกันนะฮะ
กว้างใหญ่ครับใหญ่
แล้วทีนี้ตชดส่วนใหญ่เนี่ยคืออยู่เหมือนกับจะเกือบทั่วทั้งประเทศต้องเรียกว่าทั้งประเทศไทยดีกว่าก็คืออยู่ตามแนวชายแดนอย่างเดียวไหมครับอ๋อ
ใช่ ถูกต้องครับอยู่ตามแนวชายแดนครับผม
แต่ว่าไม่ไม่ได้ครอบคลุมถึงทุกจังหวัดทั้งเจ็ดสิบกว่าจังหวัดในประเทศไทย
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับก็จะเป็นจังหวัดที่อยู่ตามแนวชายแดนครับผมแล้วก็จะมีอีกหนึ่งหน่วยที่จะตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนั่นก็คือกองบังคับการส่งกำลังทางอากาศครับผมก็จะมีหน้าที่เกี่ยวกับถ้าเราเคยได้ยินก็คือฝึกกระโดดร่มฝึกหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายนเรศวรสองหกหนึ่งอ่าก็จะเป็นตัวกลุ่มนี้ครับผม
อย่างเดียวอืม ครับ อืม อ่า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  ครับ อ่าอ่าอ่า นั่นแหละก็คืออยู่ตรงหัวหินตรงนเรศวรนั่นเองซึ่งหลายคนก็อาจจะเคยผ่านๆแต่อาจจะไม่เคยแวะไป
ใช่ครับผมใช่ครับ ใช่ครับผมเพราะถ้าเข้าไปเหนื่อยแน่นอนครับ
นั่นแหละ <laughs> เพราะว่ายังไงฮะอาจจะต้องต้องวิ่งเข้าไปเหรอฮะถึงเหนื่อย
โอ้ย อย่าให้พูดเลย
<laughs> นั่นแหละคุณผู้ชมครับซึ่งวิธีการทำงานต่างๆทุกคนอย่างที่บอกกันไปภารกิจส่วนใหญ่หลักๆแล้วก็เพื่อคืนความสุขแล้วก็ความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนั่นแหละนะฮะผมทราบมาว่ามันมีอีกหนึ่งอย่างที่ตชดเนี่ยก็คือทำมาโดยตลอดตั้งแต่ในอดีตก่อตั้งหน่วยตชดเลยนั่นก็คือเรื่องของโรงเรียน
ตำรวจตระเวนชายแดนใช่ครับใช่
ตำรวจตระเวนชายแดน เล่าให้ฟังหน่อยฮะตรงนี้เขาทำยังไงกันบ้าง
ต้องเล่านิดนึงครับว่าตามแนวชายแดนเนี่ยมันก็จะมีประชาชนที่เขาอาศัยอยู่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ทีทีเนี้ยครับผมอยากให้มองในลักษณะที่ว่าเด็กๆที่เขาอยู่ตามแนวชายแดนนะครับกว่าที่เขาจะสามารถเดินทางเพื่อมารับการศึกษา
อืม ครับ อืมอืม อื
ตามโรงเรียนทั่วไปได้เนี่ยมันลำบากมากมันยากเย็นมากน้องๆบางคนอยู่บนดอยน้องๆบางคนอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอย่างเงี้ยการที่เราจะไปสร้างโรงเรียนหรือการที่เราจะไปสร้างการศึกษาได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นความยากลำบากด้วย
ม ครับ อืม ครับ แสดงว่าตชดเองเนี่ยต้องมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรใบประกอบวิชาชีพครูด้วยไหมหรือจริงๆไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น
จริงๆจริงๆณสมัยนี้ณปัจจุบันนี้นะครับเรากำลังทำให้เขาอยู่ครับ
ครับ อ
เพื่อที่สามารถืเขาจะได้เป็นครูที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ม อืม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 
และสามารถสอนได้จริงๆและแน่นอนครับว่าครูกลุ่มนี้เขาจะมีคุณภาพที่เทียบเท่ากับสพทเลย
ครับ อื
ใช่ครับผม
มโอ้ฟังดูยิ่งใหญ่คุณผู้ชมจริงๆผมอยากให้แบบ
ใช่ครับ
ทีมงานตัดต่อผมทำเสียงซาวปรบมือ <laughs> ขึ้นมา <laughs> ประมาณนั้นเลยซึ่งจริงๆเนี่ยมันเคยมีดราม่าคุณผู้ชมเรื่องของอ่าใบประกอบวิชาชีพครูคือต้องก็ต้องคุยกันแบบอ่ายอมรับจริงๆนะในสังคมนะฮะว่าการแบบบางคนบอกไม่มีประกอบวิชาชีพครูเนี่ยจะมาสอนอะไรได้อย่างไรแต่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนย้อนกลับไปนะฮะในอดีตการที่จะมีคุณครูเนี่ยส่งขึ้นไปอยู่บนดอยเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากและยิ่งแบบโอ้โหอย่างอมก๋อยอย่างดอยต่างๆที่อ่ะแม่สลองที่ขึ้นไปสูงๆมากๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าคุณครูหลายๆคนเนี่ยก็ไม่อยากที่จะเข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มันลึกลงไปมากๆเลยอยู่ในป่าเพราะว่าห่วงเรื่องของความปลอดภัยแต่ใครล่ะจะไปเข้าไปสอนนักเรียนก็นี่แหละฮะ
ยากยากใช่ครับใช่ ถูกต้องครับถูกต้องครับ นี่แหละครับตชดเราเนี่ยแหละครับใช่ครับผม
ตำรวจตระเวนชายแดน ทีนี้ในการฝึกอบรมในการเป็นครูเนี่ยมีไหมครับก่อนหน้านี้
จริงๆจะมีครับผมเราจะเรียกกันว่าครูคุรุทายาทครับซึ่งลักษณะการฝึกหรือช่วงเวลาการฝึกเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับก่อนว่าตัวแตงไทยเองไม่ค่อยมั่นใจว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม อืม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 แต่คือทุกคนก็จะผ่านการนั่นแหละครูทายาทมา
ใช่ครับผมผมก็เคยเห็นครูคุรุทายาทบางคนจบล่มนะครับ
อืม อื
อื
ม
มใช่ครับผมเพราะว่าเขาเป็นครูได้ด้วยและเขาก็เป็นตำรวจได้ด้วยเหมือนกันใช่ครับผม
ก็คือมากระโดดร่มด้วย ครับ อื มก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจริงๆต้องบอกว่าเป็นความเป็นหน้างานที่รักแล้วก็อีกหนึ่งอาร์ตดิเรกที่ชอบแล้วก็มันควบคู่ไปด้วยกันได้คุณผู้ชมครับแล้วก็แน่นอนนะตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเวลาหลายๆคนไปเจอเขาก็จะเรียกเป็นคุณครูเหมือนกันใช่ไหมฮะอย่างน้องๆนักเรียนที่อยู่ในต่างพื้นที่ตระเวนชายแดนต่างๆนะฮะก็จะเรียกตำรวจว่าเป็นคุณครูเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม เขาจะไม่เรียกเขาจะไม่เรียกคุณตำรวจนะเขาจะเรียกคุณครู
อืม คุณครูเลย
อย่างล่าสุดเนี่ยผมมีความประทับใจมากเลยผมไปของอ่าโรงเรียนแม่จันทะมา
ครับ อือฮึ
น้องๆเนี่ยครับเขาเห็นรถตำรวจนะ
อืมอืม
สิ่งที่เขาทำนะเขามายืนยกมือไหว้
ครับ
เพราะเขามีความเข้าใจว่าเนี่ยครูเขาขับรถเข้ามาโรงเรียน
อืมไม่ได้เป็นตำรวจ
ไม่ได้เป็นตำรวจเขาก็จะมองในลักษณะที่ว่าเหมือนกับมันจะไม่มีแกลบมันจะไม่มีสเปซระหว่างกันว่าเฮ้ยยูคือตำรวจฉันคือประชาชนแต่เขาจะมองว่าอ๋อตำรวจคนนี้คือครูนะฉันก็จะเข้าไปหาเขาได้อย่างมีความสุข
ครับ อ่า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  ใช่ อื
ใช่ก็เป็นการสร้างแรงมวลชนที่ดีมากๆของตชดครับ
ม ครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยหลายคนคุณผู้ชมครับตามบ้านต่างๆแล้วผมเชื่อว่า บ้านผมเองก็ในอดีตจริงๆก็เคยเป็นเหมือนกันกึ่นๆเล็กๆอะนะฮะก็คือว่าสอนลูกๆว่าอย่าดื้อนะไม่งั้นตำรวจจะมาจับเออ
ตำรวจจับ อ่าแต่อันนี้ไม่จับอันนี้มาสอนเลยอ่า
ครับ มาสอนเลยซึ่งจริงๆในตอนนั้นเนี่ยเด็กๆหลายคนก็อาจจะถูกปลูกฝังเรื่องเรื่องของความกลัวตำรวจอะไรแบบนี้ก็อย่างที่แตงไทยบอกมันก็จะเป็นการลดช่องว่างนะครับระหว่างตำรวจแล้วก็ประชาชนด้วยเคยไปสอนที่โรงเรียนมาเหมือนกันไหมฮะประสบการณ์
แบบนั้นอ่าใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับผม ของตัวผมไม่เคยครับผมใช่ครับไม่เคยเคยแค่ไปดูเฉยๆแล้วก็ไปพัฒนาโรงเรียนครับผม
ครับเคยแค่ไปดูเฉยๆอือฮึอือฮึ
ใช่ครับ
ในส่วนตัวแตงไทยคิดว่าโรงเรียนที่ตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยสร้างขึ้นมาเนี่ยมีผลตอบรับต่อประชาชนมากน้อยแค่ไหนครับ
ต้องใช้คำว่าดีเลย
ครับ
ต้องใช้คำว่าดีเลยดีกว่าครับผมอยากให้เราลองจินตนาการว่าถ้าวันนี้เราเป็น ครอบครัวครอบครัวหนึ่งละกันที่ตั้งอยู่ตามแนวชายแดน
ครับ อืม
โดยที่วันหนึ่งเนี่ยเราก็มีทายาทของเรามีลูกน้อยของเราเนี่ยแต่การที่เราจะพาลูกน้อยของเราไปโรงเรียนที่อยู่ตามเมืองอ่ะ
ครับ อืม
มันเดินทางลำบากมากมันเดินทางไกลมากไหนจะเรื่องค่าน้ำมันนู่นนี่นั่น
ใช่ ผมเคยดูคลิปหนึ่งนี่โอ้โหคุณครูเดินทางสองชั่วโมง
ใช่ใช่ครับครูเดินทางสองชั่วโมงแบบเนี้ย
ครับ
การที่เราเป็นตำรวจตระเวนชายแดนแล้วเราไปตั้งโรงเรียนอยู่ตามแนวชายแดนเนี่ย
อืม ครับ
โหมันมันสุดยอดมากนะเพราะว่าเราสามารถไปช่วยเหลือเขาได้เราไปลดระยะเวลาในการเดินทางค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วนักเรียนที่จบมาจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยโหคุณภาพสุดยอดนะ
อืม ครับ อืม
นักเรียนบางคนสามารถพูดภาษาอังกฤษได
อ้
พูดภาษาไทยืได้พูดภาษาประเทศของเขาเองได้อย่างภาษาแคนโบเดียอย่างภาษาเมียนมาเขาก็สามารถพูดได้ก็เป็นสามภาษาไปเลย
ม ครับ อ่าอ่าอ่าอา อ๋อจริงๆตะตะเวนชายแดนก็คือ
ก็มีทางนักเรียนต่างชาติด้วยแล้วก็มีนักเรียนไทยของเราที่อยู่ตรงนั้นด้วยอยู่ร่วมกันใช่ครับ
อ๋อ ที่อยู่ตรงนั้น ซึ่งเราไม่ได้เลือกว่าเราจะสอนเฉพาะเด็กไทยอย่างเดียวเท่านั้น
ใช่ครับเราไม่มีการแบ่งครับ
ครับอืมหืมคุณผู้ชมพอเห็นอย่างนี้แล้วจริงๆทางทีมรายการของเราเองตอนนี้มองหน้ากันแล้วแบบว่าอยากไปเหมือนกันตำรวจตระเวนชายแดนเพราะน่าจะได้บอกว่าสัมผัสบรรยากาศจริงๆมาให้คุณผู้ชมได้ได้เห็นกันนะฮะแต่ว่าแน่นอนเราก็จะมีภาพเดี๋ยวจะไปขอแตงไทยนะฮะที่เอาไว้คุณผู้ชมได้เห็นกันว่าเดินทางยังไงแล้วก็เป็นยังไงนั่นแหละคุณผู้ชมซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจหลักๆที่ตำรวจตระเวนชายแดนเขาก็ทำกันมาโดยตลอดนะครับทีนี้น้องทีมงานบอกว่าทักษะอะไรครับระหว่างความสำคัญที่คิดว่าตำรวจตระเวนชายแดนนอกจากจะต้องแบบปราบปรามโจรผู้ร้ายแล้วสอนนักเรียนได้ด้วยแล้วอย่างอื่นมีอีกไหมฮะที่ตำรวจตระเวนชายแดนต้องมีอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ไปโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนใช่ครับใช่ <laughs> ไปโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอ่าใช่ครับเป็นยังไง ใช่ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆผมไม่ได้มองในลักษณะที่ว่ามันต้องเป็นตำรวจตระเวนชายแดนอย่างเดียวนะที่มีผมผมมองว่ามันน่าจะเป็นตำรวจทั้งประเทศเราเลยที่มีก็คือทักษะการพูดครับผม
อือฮึ ครับ อืม
อ่ามันจะมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เขาจะเขียนไว้ว่าอ่า How to win friends and influence people ก็คือ
ครับ อืมอืมอืม
การที่เราจะสร้างมิตรหรือการที่เราจะโน้มน้าวใจเขาอ่ะการที่เราจะพูดจากับเขาขอความร่วมมือกับเขาเนี่ยครับผมจริงๆผมมองว่าทักษะเนี้ยถ้าตำรวจเรามีนะหืมสุดยอดเลยแรงมวลชนเราจะไม่มีทางเสียเราจะมีแต่ได้อ่าจะเป็นลักษณะนี้
ครับ อืม ใช่ไหมครับอืม มันจะเป็นการลดช่องว่างระหว่างกันด้วย
ลดช่องว่างเราใช่ครับผม
เอาจริงนะผมไม่เคยถามคำถามนี้กับใครเลยนะที่ผ่านมาแล้วก็ไม่เคยได้คำตอบแบบนี้ด้วยนะเรื่องของการพูดคุยแล้วก็เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครั้งคนแรกครั้งแรกเลยคุณผู้ชมครับที่มาถามได้ไทยแล้วก็เจอคนตอบว่าเนี่ยเป็นทักษะของการพูดที่เกี่ยวกับงานทำงานของตำรวจซึ่งหลายคนอาจจะมองข้ามว่าเฮ้ยก็ทักษะอย่างนี้ครับพี่เรื่องของยุทธวิธีผมอาจจะต้องแบบว่า
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ อ่าใช่ใช่
นั่นแหละเข้า อาจจะต้องเรียนรู้เรื่องกฎหมายมากเป็นพิเศษอาจจะได้บอกว่าบังคับใช้กฎหมายกับประชาชน
ใช่ใช่ ใช่ใช่คือบางทีอันนี้ส่วนตัวของผมนะครับเราอาจจะมองในจุดที่แบบโอเคเราเป็นตำรวจเนี่ยเฮ้ยมันสุดยอดแล้วเรายิงปืนยุทธวิธีคุณได้จริงสุดยอดแล้วแต่อย่าลืมว่าเราต้องไปพบปะกับประชาชนเนี่ยเราต้องอยู่กับเขาเราต้องเป็นเราต้องเป็นเหมือนว่าเราต้องเป็นประชาชนนะเราต้องดูแลเขาได้นะซึ่งการที่เราจะทำให้ประชาชนเขาร่วมมือกับเราหรือมีความสุขที่อยู่กับเราเนี่ยจริงๆแล้วเครื่องมือที่ดีที่สุดไม่ใช่อาวุธปืนไม่ใช่กุญแจมือไม่ใช่ดิ้วไม่ใช่อะไรที่อยู่บนเอวเราเลยแต่คือการพูดของเราครับผม
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม นั่นแหละจริงๆมันก็เกลี้ยกล่อมได้เวลาเจอตำรวจแบบพูดจาดีๆเนาะบางคนเจอแบบ
ใช่ใช่ครับผม พูดจาดีๆจากหนักๆนะอาจจะเป็นเบาเลยก็ได
เออเป็นเบาไปเลย้ก็ได้
ใช่ครับ
ทีนี้คำถามนี้ค่อนข้างจะให้คุณผู้ชมคิดตามนะครับแล้วก็เซนซิทีฟหน่อยน้องๆทีมงานแบบบอกยังไงคำถามนี้ก็ต้องถามเพราะเป็นเรื่องที่แบบคนในโซเชียลมีเดียในยุคนึงเนี่ยเคย ถามมาเหมือนกันนะฮะว่าเวลาในการทำงานต่างๆตามตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยคุณก็จะเห็นอยู่แล้วว่าจะมีการทำงานร่วมกันกับทหารแล้วก็รวมไปถึงตำรวจในหน่วยอื่นๆนะครับแต่ว่าทีนี้ปุ๊บเขาถามถึงความสำคัญนะฮะแต่ว่าจริงๆตลอดช่วงรายการเนี่ยหลายคนฟังแล้วน่าจะแบบเข้าใจแหละแล้วก็รู้ว่าคำตอบนี้เนี่ยมันตอบอะไรคุณไปบ้างแต่ผมถามตรงๆเลยว่าทำไมเราถึงต้องมีตำรวจตระเวนชายแดนครับ
ทำไมเราถึงต้องมีตำรวจตระเวนชายแดนนะครับก็คือผมพูดงี้แล้วกันตำรวจมีหน้าที่ที่เราจะสามารถบังคับใช้กฎหมายใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยตามแนวชายแดนเนี่ยเราว่ากันตามความจริงเลยภูมิประเทศแต่ละแนวชายแดนเนี่ยเราจะแบ่งกันสี่ภาคนะครับภาคหนึ่งภาคกลางภาคสองภาคอีสานภาคสามภาคเหนือและภาคสี่ก็คือภาคใต้
อืม อืม ครับ อืม ครับ
แต่ละภูมิประเทศที่ผมพูดมาทั้งหมดสี่ภาคเนี้ย มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
อืม
การที่เราจะเข้าไปมันก็มีความที่ยากมากการที่เราจะเข้าไปถึงหรือลักษณะของเหตุที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยตามตำรวจตามเมืองเนี่ยอาจจะเป็น
อืม ครับ
street crime
อืม
แต่เหตุที่จะเกิดขึ้นตามชายแดนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ street crime อย่างเดียวก็ได้นะอาจจะเป็น
อืม
drug cartel เลยอาจจะเป็นแบบการลอบค้ายานู่นนี่นั่นอะไรซึ่งเราก็แบบโอ้อาใช่มันมันเยอะมากเลยทีนี้เนี่ยตชดเนี่ยก่อนที่เขาจะมาเป็นตำรวจตระเวนชายแดนได้เนี่ยการฝึกของเขาเนี่ยเขาจะฝึกในลักษณะที่ว่าสามารถอยู่แนวชายแดนได้
ครับ ใช่ใช่ใช่ผู้ก่อเหตุความไม่สงบเลยอย่างเงี้ย ครับ อืมอืมอืม
อยู่กินอยู่สร้างฐานอะไรได้หมดเลย
ครับ
สามารถใช้อาวุธปืนที่มันอาจจะเป็นอาวุธปืนที่แบบมีความจำเป็นที่มันจะต้องใช้มากกว่าตำรวจในเมืองทั่วไป
อืม
และในลักษณะการฝึกของเขาเนี่ยจะมีความฝึกที่เข้มข้น
ครับ
เนื้อหาวิชาทางยุทธวิธีเนี่ยก็อาจจะสูงกว่า
อืม
ตำรวจธรรมดาที่เขาอยู่ตามเมืองเพราะแน่นอนครับผมเราอยู่ป่าเราจะไม่ใช่ urban warfare แต่เราจะเป็น
ครับ อืม
jungle warfare ทันที
เพราะหลายคนอาจจะแบบเอ๊ะก็มีตำรวจอยู่แล้วทำไมต้องมีตชดนะเอออะไรประมาณนี้
ทำไมต้องมีตชดใช่ครับมัน คือด้วยความหนักด้วยด้วยความหนักของคดีด้วยความหนักของภูมิประเทศด้วยที่กว่าเราจะเข้าไปถึงการที่เรามีตชดอยู่ตรงนั้นนะครับมันสามารถทำงานตรงนี้ได้และสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้จริงๆอันนี้ต้องพูดตรงๆครับ
อืม ครับ อืม ครับ แล้วก็พอสุดท้ายหลายๆคนได้รู้ถึงวิธีการปฏิบัติงานแล้วก็ตลอดช่วงรายการทุกคนก็เลยนั่นแหละนะฮะกลายเป็นว่าให้วลีหนึ่งกับตชดผมเองเอามาถ่ายทอดแล้วก็บอกคนที่เป็นตชดแล้วกันนะนั่นคือผู้ปิดทองหลังพระใช่ไหมครับที่แท้จริงเราก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ใช่ครับ ที่แท้จริงครับใช่ครับ จนถึงปัจจุบันครับใช่ครับ
อืมแล้วก็สุดท้ายคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเวลาน่าจะใกล้ๆถึงช่วงรายการแล้วนะฮะสำหรับใครที่ดูรายการของเราตอนนี้แล้วผมเชื่อว่าหลายคนก็มีใจที่อยากอยากจะไปสัมผัสนะฮะตัวจริงของตชดตาม โรงเรียนตระเวนชายแดนก็ดีหรือตามชายแดนก็ดีนะครับสุดท้ายแล้วถ้าเกิดใครที่สนใจเนี่ยอยากจะไปเป็นตชดจริงๆเรามีช่องทางสมัครด้วยใช่ไหมครับซึ่งจริงๆตชดผมถามก่อนว่าตชดทุกวันนี้เนี่ยเรามีบุคลากรเพียงพอในการปฏิบัติงานหน้าที่ทั่วทั้งประเทศไทยไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ โอ้โหต้องบอกเลยครับว่าไม่พอครับไม่พอจริงๆครับจริงๆต้องบอกเลยว่าไม่พอแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครเนี่ยนะครับที่แบบสนใจอยากจะเข้ามาเป็นตำรวจตระเวนชายแดนนะครับผมเราก็มีวิธีการสมัครนะครับอยู่ด้วยกันอ่าหลักๆก็คือสามแบบนะครับ
<laughs> ไม่พอ อืม ครับ อืมอืมอืม ครับ ครับ
แบบที่หนึ่งนะครับในส่วนของน้องๆนักเรียนในสิบตำรวจนะครับก็สามารถสมัครเข้ามาได้อ่าทางกองบังคับการฝึกพิเศษนะครับผมสามารถดูข่าวสารได้โดยตามอ่ากองการสอบของกองบัญชาการศึกษานะครับในส่วนที่สองนะครับก็คือในส่วนของนักเรียนนายร้อยตำรวจนะครับผมก็คือจบเรียนที่โรงเรียนเตรียมทหารสองปีเรียนที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจอีกสี่ปีนะครับผมและตอนเลือกตำแหน่งก็สามารถเลือกลงตำรวจตระเวนชายแดนได้เลยและแบบสุดท้ายครับผมก็คือในส่วนของครูครุทายาทนะครับผมซึ่งก็จะมีรูปแบบหรือหลักเกณฑ์ในการสมัครก็คือตามแต่ละปีที่เขากำหนดขึ้นมาเลยครับผม
อืม ครับ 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 อื มซึ่งเมื่อกี้ที่บอกไปครูครุทายาทก็คือมาโดดร่มด้วย
ใช่ครับผม
<laughs> ก็
มีเรียนอุ้ยเขาเก่งนะเขาเก่งเขาเป็นคนที่เก่งคนหนึ่ง
<laughs> แล้วอย่าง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 แตงไทยเองเนี่ยตอนที่เข้ามาเป็นตชดนี่คือ
ครับผม
เริ่มต้นตอนนั้นทำไมถึงเลือกมาเป็นตชดฮะ
คือจริงๆแล้วอ่ะตั้งใจมาตั้งใจมาด้วยใจเลยครับผมเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเหลือแต่ตำแหน่งตชดแล้วก็คือต้องต้องตั้งตั้งใจเลือกแล้วต้องตั้งใจเลือกตชดได้แล้วแหละครับใช่ครับผมเป็นคนเรียนเก่งคนหนึ่ง
อืม ครับ <laughs> ก็ต้องต้องต้องตชดแล้วเออ เออ ครับ
ครับผมติดผมสิบผมสิบหกอันดับเลยนะผมอ่ะ
อ่า
จากท้าย
อ่าอ๋อจาก
ครับผม จากท้ายนะครับผมสิบหกอันดับที่ว่านะครับ
ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อคุณผู้ชมครับเราไม่เฉลยเราไม่พูดอะไรต่อจากนี้เพราะคุณผู้ชมต้องไปติดตามในรายการตำรวจอินดี้นะฮะซึ่งเราจะสัมภาษณ์นะฮะแตงไทยต่อจากนี้นะครับใครอยากจะรู้เรื่องราวการมาเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือเป็นตชดของแตงไทยลึกๆนะฮะว่าเขาเลือกต้องบอกว่าต้องเลือก
ต้องเลือก
<laughs> ต้องเลือกมาเป็นตชดเนี่ยคือยังไงแล้วก็มีที่มายังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามนะครับน่าจะหลังจาก on air รายการ Police Talk ไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับตำรวจอินดี้ท้ายที่สุดครับพูดถึงเรื่องของมุมมองของตำรวจตระเวนชายแดนดีกว่าครับถ้าแน่นอนแตงไทยเป็นตำรวจตชดอยู่แล้วอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยอยากจะบอกยังไงบอกเขาบอกอะไรเขาบอกได้เลย
จริงๆต้องบอกก่อนว่าเรา ก็เป็นตำรวจคนหนึ่งที่
อืม
เราเราเรามีโกที่เราอยากจะทำให้ประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับ
ครับ
มีความปลอดภัย
อืม
แล้วก็สามารถคืนความสงบสุขให้กับเขาได้เสมอไม่ว่าจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นก็อยากจะบอกว่าอยากจะให้เดินเข้ามาคุยกับพี่ๆตชดตรงๆเลยว่ามีเหตุมีอะไรยังไงก็คือคุยกันได้เลยคือเพราะว่าทุกวันนี้ประชาชนก็จะมองว่าแบบเอ้ยตำรวจกับประชาชนเนี่ยค่อนข้างจะมีสเปซต่อกันนะ
ครับ อืม ครับ ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
โดยเฉพาะตชดเนี่ยพี่ๆบางคนก็แบบอุ้ยเขาจะต้องดูดุแน่เลยเขาอ่าใช่ครับผม
ดูดูอ่าแล้วแต่ละคนก็คือมาแบบผิวเข้มกันเลย
ใช่ใช่ครับผมแต่ถ้าเกิดเขาอาจจะมีโอกาสได้เจอตำรวจตชดที่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดหรอกจริงๆเขาเป็นตำรวจกลุ่มหนึ่งที่สนุกสนานเป็นตำรวจกลุ่มหนึ่งที่แบบคุยได้ทุกเรื่องก็สามารถเข้าแบบเดินเข้ามาพูดคุยเดินเข้ามารู้จักกันได้นะครับผมตชดเรายังน่ารักเหมือนเดิมเสมอครับ
อืม ครับ เนี่ยเป็นรอยยิ้มของแตงไทยนะฮะก็ส่งทิ้งท้ายไปอื้อนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกับรายการ
ใช่ครับผม เอ๊ครับผม
Police Talk ใหม่นะฮะในวันน่าจะวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเรามีการพูดคุยกับแตงไทยกันต่อนะฮะใน อี พี ที่สองคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้ว่าตชดเนี่ยเขามีที่เกาะกูดด้วยนะฮะในตอนหน้าครับกับตอนที่มีชื่อว่าผู้หมวดเกาะกูดเอ้ยจะเป็นยังไงนะฮะไปทำความรู้จักกับตชดที่อยู่ที่เกาะกูดนะฮะมากยิ่งขึ้นแล้วก็วิธีการปฏิบัติงานแล้วก็วิธีทำงานของเขากันดีกว่านะครับเผื่อใครที่แบบอยากจะไปเที่ยวเกาะกูด
ถูกต้องครับผม ใช่ครับผม
ผมเองคนหนึ่งเห็นในรายการแบบ YouTube แล้วแบบอุ้ยเกาะกูดน่าไปมากสวยนะฮะแล้วก็จะมีอะไรกันต่ออีกคุณผู้ชมรอติดตามนะฮะใน
สวยอ่าใช่ครับผม
episode หน้าแล้วกันครับสำหรับวันนี้ Police Talk นะฮะทางช่อง Police ที วี ครับสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะเจอกันใหม่นะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะฮะกดสั่นกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามส่วนใครที่อยากจะติดตามรายการย้อนหลังนะครับเรามีช่องทาง YouTube ด้วยคุณผู้ชมครับกดเข้ามาใน playlist ได้เลยนะฮะแล้วก็เลือกเรื่องที่คุณอยากจะแบบรู้นะฮะเราจะมีแบบชื่อเรื่องบอกคุณอยู่นะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะทาง Facebook ตอนนี้เรามีลงแบบห้านาทีนะฮะเป็นคำถามสั้นๆแบบ คิว แอนด์ เอ ถามไปตอบมาหรือว่ารายการแบบสั้นๆห้านาทีใครที่อยากจะติดตามนะฮะรอติดตามใน Facebook Fanpage ของเราได้เลยนะครับสำหรับสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนครับวันนี้ขอบคุณแตงไทยด้วยร้อยตำรวจโทธนากรแก้วทองนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนหน้ากับตอนที่มีชื่อว่าผู้หมวดเกาะกูดวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
ครับผม
ตำรวจตระเวนชายแดนหรือตชดเป็นตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อเป็นกำลังเสริมแทนการใช้กำลังทหารในการรักษาความสงบตามแนวตะเข็บชายแดน เนื่องจากสนธิสัญญากรุงเจนีวาระหว่างไทยกับฝรั่งเศส กำหนดห้ามไม่ให้มีกำลังทหารในระยะ ยี่สิบห้า กิโลเมตรจากแนวชายแดน จุดประสงค์หลักในการจัดตั้งตชดในช่วงแรกคือป้องกันกองกำลังคอมมิวนิสต์ที่เข้ามารุกรานในประเทศโดยให้ตชดเป็นหน่วยงานที่มีคุณลักษณะสำคัญ สาม ประการคือ หนึ่ง สามารถปฏิบัติหน้าที่ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมได้อย่างตำรวจ สอง สามารถรบได้อย่างทหาร และ สาม สามารถบริการประชาชนแทนกระทรวงทบวงกรมอื่นๆได้อย่างข้าราชการพลเรือน
กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบเอ็ด รับผิดชอบโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน แปด โรงเรียน แบ่งพื้นที่จังหวัดจันทบุรีจำนวน หก โรงเรียน ได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองแดง สอง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านบ่อชะอม สาม โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหางแมว สี่ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองมะลิ ห้า โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสิงคโปร์แอร์ไลน์เฉลิมพระเกียรติ หก โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านน้ำแดง พื้นที่จังหวัดตราดจำนวนสองโรงเรียนได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านท่ากุ่ม สอง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเขาฉลาด การปฏิบัติงานตามคำสั่งป้องกันชายแดน ปฏิบัติหน้าที่พิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังในสภาวะปกติ ปฏิบัติหน้าที่เป็นกองหนุนป้องกันชายแดนเมื่อสภาวะสงคราม และตั้งจุดตรวจในปมคมนาคมสำคัญในพื้นที่รับผิดชอบ การปฏิบัติงานด้านการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม หก ด้าน การป้องกันปราบปรามยาเสพติด การป้องกันปราบปรามการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า การป้องกันปราบปรามการลักลอบหลบหนีเข้าเมือง การป้องกันปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ การป้องกันปราบปรามการค้าอาวุธสงครามและวัตถุระเบิด การป้องกันปราบปรามตามพระราชบัญญัติศุลกากร
ทุกคนเกิดมาล้วนมีความฝันและแรงบันดาลใจ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราลืมตาดูโลกมาเห็นและประสบในวัยเด็ก จึงทำให้เราคิดว่าโตขึ้นเราอยากจะเป็นอะไร ประกอบกับสิ่งแวดล้อมภูมิลำเนาในพื้นที่เกิดที่เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่สุดท้ายแล้วทุกคนเชื่อว่าแม้เราจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราก็เลือกที่จะเป็นได้